สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายรูปให้องครักษ์หน่อยปูนฝาก
สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานเรียนท่านอาจารย์และพี่ๆเพื่อนๆชาวสาธารณสุขทุกท่านนะคะ
ของไอ้ปู
วันนี้ ครับองครักษ์ได้มีโอกาสได้มาแสดงผลงานให้ทุกๆท่านชื่นชมนะคะแต่ต้องขอบอกก่อนรายการต่อไปนี้ติดเรทชอชิง ท่านใดที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดหรือเอาลูกหลานมาด้วยกรุณา ตักเตือนลูกหลานว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของครับองครักษ์ได้ณบัดนี้ค่ะณหมู่บ้านโคกหนองหอยจุ๊บ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีหอยเชอรี่ หน้าหนาวก็หนาวสุดขั้วหัวใจ หน้าร้อนหรือก็ร้อนตับจะแตก หน้าฝนไม่ต้องห่วงท่วมหมดทุกที่ ภาวะสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้านนี้ ไม่ต้องห่วง ไม่เคยทำให้พวกเราชาวสาธารณสุขลำบากใจเลย โรคเรื้อรังไม่มี โรคระบาดก็ไม่มี ผู้พิการก็ไม่มี ผู้สูงอายุเลย <laughs> ไม่ต้องถาม
เพียบ
เออ ลูกพี่สมศักดิ์
นี่เธอนี่เธอ เมื่อวานฉันเห็นไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยแอบมองฉันเนี่ยสงสัยจะจีบฉันแน่ละเธอ
ลูกพี่ สงสัยสาวสองคนน่ะ ที่เราชอบ มานานแล้ว สงสัยวันนี้ เราต้องทำความรู้จักกันหน่อย
<laughs>
<laughs>
เธอฉันว่านะวันนี้ฉันต้องมีไอ้หนุ่มมาจีบแน่เลยว่าแล้วเมื่อคืนคัน คันยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เอาไอ้ยอดเอาให้รอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยากรู้จักคุณทั้งสองคนมากเลยครับ ผมชื่อชูชันตะวันโผ คุณชื่ออะไรครับ
ว้ายชื่ออะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลยอะเออฉันชื่อเอมี่ค่ะเออมีอะไรให้ฉันเออรับใช้หรือเปล่าคะ
โอ้ คุณยังก็อาร์มี่เลยครับ ชื่อเพราะมากเลยครับ ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้อยากให้ช่วยอะไรคะ
ผมแอบชอบเพื่อนเพื่อนคุณเหลือเกิน เพื่อนคุณที่หน้าตาดีๆผอมๆสะโอดสะโอง ผมยาวสลวยสวยตลอดทั้งล่างนะครับ
นี่แต่นี่ตาต่ำจริงๆฉันเอาขาวสวยหมวยอึมขนาดนี้ไม่สนใจฉัน นี่เธอเธอ ไอ้หนุ่มหน้าประเจิดคนนั้นน่ะวันนี้ฉันมาตามเธอมันบอกมันชอบเธอ จริงเหรอคะ
ผมแอบชอบคุณมากเลยครับ
จริงเหรอคะ
ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับช่วยเป็นภรรยาผมหน่อยครับ
ว้ายตายแล้วทำไมพูดอย่างนี้
เล่นยากนะ
ตั้งแต่เกิดเป็นสาวมาเนี่ยเพิ่งสิบแปดปีฉันไม่เคยมีใครมาพูดอย่างนี้เลยนะคะคุณคุณพูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับกราบเลยครับ
สิบแปดปีเกษียณ
พอพอพอ ถ้าจะจีบฉันเนี่ย ร้องเพลงได้หรือเปล่า กำนันตายอะกำนันตายอะเพลงที่เขากำลังฮิตฮิตเนี่ยร้องได้ไหม
กำลังจะตายเหรอครับ ถ้ากำลังจะตายขอเป็นติงนางสไตล์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมจัดเต็มให้ครับ
โอ้โห กำนันตายไม่รู้จักรู้จักติงนังตายอ่ะก็ได้ก็ได้จัดไป ติงนังตาย
ติงนังตังตังนิชาเอ๋ยพูดจริงๆไม่หลอก ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติงนังตังตังนิชาเอ๋ยที่รักจริงถึงหยอก พี่ไม่ใช่มากอก มากอกหลอกและสาบคำตะกร้า ถึงเซอร์ถึงเซอร์ก็รักเธอ ตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆไอ้ติงนังติงนังติงนังทีที จำได้ไหมคนดีคนนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนังตังตังนิชาเอ๋ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีห้าปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละน้องละน้อพี่จะขอติงนาง เออ รักจริงๆที่ติงนังติงนังติงนังทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนังตังตังติงช่างเอ่ยรักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้าปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละน้องละน้องพี่จะขอติงนาง